เด็กทารกที่ไม่ถูกกับนมผสมเนี่ยจะมีลักษณะแบบไหนบ้างวันนี้คุณแม่ไปฟังกันเลยนะคะสำหรับเด็กที่ไม่ถูกกับนมผสมนะคะก็คือเด็กที่กินนมยี่ห้อนั้นแล้วหรือชนิดนี้แล้วเนี่ยค่ะน้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นตามเกณฑ์มีปัญหาเรื่องของระบบการย่อยอาหารอาจจะกินแล้วมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะไม่สุขสบายท้องมีลมในท้องหรือว่ามีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายกินไปแล้วอาจจะเป็นถ่ายเหลวถ่ายมีมูกมีเลือดปนเลยนะคะบางคนเนี่ยถ้าแพ้เนี่ยอาจจะมีมูกเลือดปนเลยก็ได้หรือบางคนลูกกินแล้วมีปัญหาเรื่องของท้องผูกมากๆนะคะหลายวันเป็นสัปดาห์ถ่ายทีก็มีถ่ายออกมาแต่ละทีโอ้โหถ่ายยากเบ่งลำบากร้องไห้งอแงไม่สุขสบายท้องแล้วก็ลักษณะอุจจาระก็เป็นก้อนแข็งเหมือนเม็ดกระสุนนี่คือลักษณะของเด็กที่ไม่ถูกกับนมผงยี่ห้อนั้นแนะนำว่าให้คุณแม่เปลี่ยนนมผสมยี่ห้อนั้นเลยนะคะไม่ต้องไปเสียดายเพราะลูกของเรากินแล้วเนี่ยฮะไม่ถูกน้ำหนักไม่ขึ้น ท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกหรือเด็กบางคนท้องเสียอันนี้ไม่ถูกแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาให้ดีว่านมแบบไหนนมยี่ห้อไหนนะคะที่เหมาะกับลูกของเราอย่าไปเชื่อแค่ว่าคนนั้นบอกว่านมยี่ห้อนี้ดีเรามาให้ลูกกินเราไม่เห็นจะถูกเลยหรือบางคนก็บอกว่านมยี่ห้อ A นะคะกินแล้วลูกโตดีแข็งแรงดีอ้วนจ้ำมากลูกเราอาจจะไม่ถูกก็ได้ค่ะ